ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง
วันนี้พวกเราทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะออกไปเล่นข้างนอกขออนุญาตคุณครูก่อนดีกว่า
พี่ฝนดูนี่ดิ
ดูอะไรงั้นเหรอ
นี่ไง
โอ้ทำไมพี่เอกตัวใหญ่จังเลยอะ
นี่เราย่อลงมาได้ด้วยนะจะบอกให้
ฮะย่อขยายตัวได้ด้วยงั้นเหรอ
ถูกต้องเลยพี่ฝน
โอ้โรงเรียนนี้ดีจังเราสามารถย่อขยายตัวได้งั้นเอาอย่างนี้ไปย่อส่วนขยายร่างบ้างดีกว่า มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทำไมคุณครูของเราดูเหมือนว่าหัวจะโตขึ้นงั้นเหรอ
ตอนนี้เขากินอาหารเสร็จแล้วเขาไปนอนแล้วอ่ะ
ฮะคุณครูกินข้าวอิ่มแล้วไปนอนอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างๆนี่ไง
แล้วนั่นทำอะไรอ่ะ
ลองย่อขยายเล่นดู
โอ้อยากจะบอกว่าที่นี่ย่อขยายร่างได้จริงๆเลยขอบอก
สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วสนุกมากเลยไหนคุณครูล่ะ คุณครูหลับอยู่จริงๆด้วย
เขาหลับอยู่อย่าไปกวนเขาเลยพี่ฝน
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้พี่ฝนกระโดดเด้งดึงเด้งดึงได้อ่ะ
นี่ไงท้องคุณครูเขาเด้งได้ด้วยนะ
โอ้สุดยอดไปเลยดูท่าทางคุณครูเขาจะกินอิ่มนอนหลับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะพี่ฝนทำการบ้านเสร็จแล้วเราออกไปเล่นข้างนอกกันดีกว่าไหมอ่ะ
ก็ได้นั้นเพื่อนเราอยู่ข้างหลังคนนึงอ่ะ
ไหนหรอ
คนนั้นน่ะที่เขาเกเรแต่ว่าเขาทำการบ้านไม่เสร็จอ่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นไงข้างหลังนั่นไง
โอ้งั้นเอาอย่างนี้เราไปช่วยเขาทำการบ้านกันดีกว่าโอ้
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นนี่
โอ้ยเขาผลักพี่เอกออกมา
โอ้ผลักออกไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เพื่อนอย่าเกกันจี
โอ้โหย
โอ้โหแย่แล้วเพื่อนใจร้าย
เอ้ยเขาบอกว่าอย่ายุ่งกับเขาเขาจะรีบทำงานเดี๋ยวเขาจะได้ออกไปเล่น
โอ้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้แต่แบบว่ามาแก้เราแบบนี้ไม่ดีเหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าไปฟ้องคุณครูคนอื่นมา
เขาหลับอยู่เราต้องไปฟ้องคุณครูคนอื่นแทนแล้ว
<laughs> ก็เมื่อกี้พี่ฝนบอกเมื่อกี้นี้ไงบอกว่าให้ไปฟ้องคุณครูคนอื่นน่ะ
มาทางนี้ดิ
งแกล้งเพื่อนแบบนี้ไม่ดีนะทุกคน
ทางนี้พี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราจะต้องย่อส่วนตัวเองหรือเปล่า
ต้องย่อเพราะว่าประตูสูงเกินไป
โอ้นี่ไงเราสามารถลอดประตูตรงนี้ได้แล้ว
โอ้โหข้างในนี่ <laughs>
โอ้คุณหนูนี่นา
ครอบครัวคุณหนูเขาเอาชีสมากินด้วยดูดิ
โอ้น่ารักจังไหนๆขอขึ้นไปอยู่ข้างบนหน่อยดีกว่าว้าวเราสามารถขี่บนตัวคุณหนูได้ด้วยล่ะ
ให้เขาอยู่ตรงนี้ดีแล้วเรารีบไปกันดีกว่า
ตรงนั้นคืออะไรงั้นเหรอ
เขาบอกว่าถ้าไม่ขยายร่างเราจะไม่สามารถกระโดดข้ามไปได้
อ๋อจริงด้วยแฮะ ขยายร่าง เดี๋ยวพี่ฝนจะกระโดดมั่งดีกว่า
มาเลยมาเลย
เฮึบชึบผ่านแล้ว
ข้างหน้านั้นเป็นลาวาพี่ฝน
ไหนเหรอ
นี่ไง
พี่ฝนครับกระโดดให้ดีนะครับเดี๋ยวจะตกลงไป จอร์จว่าแล้วเชียวว่าพี่ฝนจะต้องตกแน่นอน
ทำไมพวกนายสองคนกระโดดไม่ผ่านนะ
ฉันขยายร่างไม่พอนะปุ๊กปิ๊ก
โอ้พี่ฝนมาเร็วๆเข้าทางนี้
ทางนั้นมีอะไรงั้นเหรอ
ต้องกระโดดข้ามไปอีกนิดนึง
กระโดดข้ามไปโอ้โหตรงนี้มีแสงเลเซอร์
เราจะต้องย่อตัวลงมาให้ได้ขนาดพอเหมาะก่อนนะ
ขนาดเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะพอแล้วล่ะมั้ง
อ๋อนี่ไงขนาดตัวเล็กๆแบบนี้เราถึงจะสามารถผ่านไปได้นะทุกคน
พี่ฝนอย่าวิ่งเดี๋ยวไปโดน
เดี๋ยวไปโดนอะไรงั้นเหรอ
เลเซอร์ก็ตัวแตกกันพอดี
โอ้ไม่มีทางไม่ฝนเก่งอยู่แล้ว
โอ้โห
ไปไหนแล้วนะ วู้ฮู้ ว้าวรู้แล้วรู้แล้ว <laughs> นี่ตรงนี้เป็นทางสไลเดอร์
นี่ระวังข้างหน้านี่นะ
มีอะไรงั้นเหรอ
หนามแหลม
โอ้มีกับดักเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้การที่จะออกไปเล่นข้างนอกห้องนี่ยากชะมัดเลยนะเนี่ย
พี่ฝนต้องขยายร่างก่อน
เฮ้ออะเดะ นั่นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นอ่ะข้างบนนั้นน่ะ
เดี๋ยวทำไมมีคุณครูโผล่หน้ามาจากข้างบนด้วยอ่ะ
ฮะหรือว่าตอนนี้ตัวเราจะเล็กลงไปจิ๋วๆเลยหรือเปล่า
น่าจะใช่เขาแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เขาแอบมองดูเรางั้นเหรอ
รีบๆออกกันไปเถอะนา
นี่ไงฉันก็กำลังรีบออกไปให้เร็วที่สุดฉันอยากจะไปเล่นที่สวนแล้วล่ะนะ
พี่ฝนต้องย่อตัวลงมานิดนึงนะ
ย่อตัวลงแบบนี้เหรอ
ข้างหน้านี้เป็นแผงเลเซอร์เลยอ่ะ
โอ้ตรงนี้อันตรายชะมัดเพราะฉะนั้นจะต้องย่อส่วนลงมาแบบจิ๋วๆเลยล่ะนะ
เฮ้ยได้อยู่พี่ฝนได้อยู่
พี่ฝนก็ผ่านได้เหมือนกัน ข้างหน้าเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
เสียงเหมือนคุณครูเลยอ่ะ
เสียงคุณครูงั้นเหรอ
เหมือนเขาจะโกรธอะไรอยู่นะ
เขาโกรธพวกเราหรือเปล่า
ช่วยด้วย
โอ้แย่แล้วคุณครูเขาถือที่ปั๊มโถส้วมโอ้โหโอ้โห <laughs> ทำไมอ่ะ
พี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
ฮะเรื่องราวมันเกิดขึ้นเร็วมากพี่ฝนโดนคุณครูจับได้แล้ว
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน หาเส้นทางไปก่อนดีกว่า พี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
ฮะ กระโดดไปไหนมา
กระโดดหลบอยู่
หลบอะไรงั้นเหรอ
ก็หลบคุณครูขึ้นมาข้างบนไง
โอ้ตรงนั้นเราสามารถกระโดดขึ้นไปได้เหรอ
แต่ว่าพี่ฝนจะต้องขยายตัวไง
ขยายตัวยังไงอ่ะ
ก็ลงมาปุ๊บก็ขยายปั๊บเลยดิ
ฮะขยายปั๊บแบบเนี้ยเหรอ
แล้วก็กระโดดหลบเลย
หุยหลบได้จริงด้วยแฮะ
ระวังด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะต้องกระโดดขึ้นไปบนลูกศรอันนั้นโอ้โหโอ้โหนี่มันอะไร <laughs> เดี๋ยวโอ้โหนี่สลามเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนรีบไปกันเถอะ
โอ้โหโอ้โหโดนจับได้อีกแล้ว
ก็บอกแล้วว่าให้รีบกระโดดขึ้นมา
อย่างนี้พี่ฝนจะรีบไปให้ดูเฮือจืบเฮือจืบต้องกระโดดข้ามสลามมานี่ไปหรือเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วเราจะต้องจูกจูก
อย่าหนีนะหยุดให้ฉันจับตัวซะดีๆ
โอ้คุณครูขาหนูทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูจะออกไปเล่นแล้วล่ะค่ะ
ออกไปไม่เห็นขอฉันสักคำ
เพราะคุณครูหลับอยู่นี่นา
ไปเร็วพี่ฝน
เรารีบหนีออกไปจากที่นี่กันดีกว่าดูท่าทางคุณครูเขาจะใจร้ายแล้วล่ะ
ตรงนี้เป็นช่องแอร์ใช่ไหม
ใช่แล้วช่องแอร์ที่เดิมที่ประจำเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่คืออะไรงั้นเหรอ
มีทางออกอยู่นี่ไง
ไหนอะทางออก
ข้างล่างอะตรงเท้าเรา
ไหนหรอ
นี่ไง
โอ้โหเป็นช่องเล็กๆนี่นา
ลงมาได้แล้ว
อย่างนี้พี่ฝนจะต้องย่อตัวให้เล็ก
เล็กกว่านั้นอีกพี่ฝน
ๆเล็กกว่างั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่เห็นจะลงไปเลยอะ
เดินก่อนดิ
อ๋อนี่ไงลงมาได้แล้ว
เป็นไงบ้างอะ
เดี๋ยวก่อน มีกับดักในนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เหมือนเขาจะให้เราทั้งขยายแล้วก็ย่อตัวด้วยนะ
ขยายแล้วก็ย่อส่วนงั้นเหรอ
ถูกต้อง
เฮือบชืบผ่านไหมผ่านไหม
อ๋อพี่เอกขยายเลยทีเดียว
โอ้พี่เอกเก่งจังอะกระโดดขึ้นไปข้างบนได้เฉยเลย
พี่ฝนก็เหยียบตรงนี้ก่อนดิ
ไหนเหรอ
เนี่ยเหยียบตรงกำแพงเนี่ย
อ๋อแล้วก็กระโดดข้ามไปงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวกระโดดไปม่องดีกว่าดูท่าทางน่าจะไปได้ง่ายกว่านะเนี่ย
ถูกต้องเลยแหละจะบอกให้
เฮือบฉืบไม่ต้องย่อตัวขยายร่างอย่างเดียวก็ผ่าน
ระวังโดนหนามกันล่ะ
เฮ้ออะเดะเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาแวบๆเลย
ข้างบนนี้พี่ฝน
ไหนอะ
ฝั่งนี้นี่ไง
มีอะไรข้างบนงั้นเหรอ
มีคนนอนอยู่ตรงนี้อ่ะ อันนี้คุณปู่ทำไมเป็นเด็กอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นเบบีตอนที่เราเล่นตอนนั้นนี่นะ
ใช่แล้วเหมือนเจอทุกคนเลยนะด่านเนี้ย
วู้ฮู้ ข้างล่างนี่เป็นท่อระบายอากาศเราสามารถกดตุ่มอันนี้ได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
ตรงนี้มีแสงเลเซอร์อะไรบางอย่าง ฮึบฉึบฮึบ ต้องข้ามไปให้ดีนะไม่งั้นตุยแน่นอน
ระวังตัวด้วยพี่ฝน
มีรูหนูอีกแล้ว
แล้วก็ย่อลงไปดิ
นี่งานย่อส่วนแล้วเรียบร้อย
โอ้โหอันนี้ยากอ่ะ
แสดงว่าครอบครัวหนูเขาจะต้องมาขุดโพรงแถวนี้แล้วก็ทำให้พวกเราหนีออกไปจากที่นี่ได้แน่นอนเลยอะ
โอ้โหตัวแตก
เป็นไง ฮะ
ตัวแตกเลย
ฮะไหนอะ
นี่ไงเดี๋ยวกระโดดได้ใหม่
เอามาเร็วเข้าระวังให้ดีมีแสงเลเซอร์นะ
มาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้มีประตูอะไรบางอย่าง
อ๋อ
ให้เราตัวใหญ่งั้นเหรอ
กระโดดพี่ฝน
กระโดดอย่างเดียวเลยนะฮึบโอ้นี่ไงจริงด้วย
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โหนี่ก็ <laughs> ต้องย่อส่วนอีกแล้วเหรอ
ต้องย่อเพราะว่าข้างบนมันติดแล้วไง
ฮึบฉึบนี่ขยายล่าง พี่ฝนคิดว่าเราอาจจะต้องไปไกลๆหน่อยนะ
เฮ้ย มองไม่เห็นน่ะ
ทำไมอ่ะทำไมตัวแตกอ่ะ
ขาสะกิดไปโดนข้างๆ
อ๋อนี่มีหนามแหลมอะเดะ นี่อะไรอ่ะ
ฮะอะไรเหรอ
พี่ฝนเจอห้องอะไรกว้างๆใหญ่ๆก็ไม่รู้
รอแป๊บหนึ่งมาแล้ว
มาเร็วเข้า
ไหนอะ
นี่ไง
เฮ้ยนั่นอะไรอะ
ไหนเหรอ
เหมือนจะเป็นทางให้เรากระโดดไปข้างบนด้วยนะ
โอ้ข้างล่างมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความสูงเยอะๆนะ
พี่เอกรู้สึกว่าเหมือนได้ยินเสียงแปลกประหลาด
เสียงอะไรอ่ะ
บนหัวนะพี่ฝน
วิ่งไหนอ่ะ
ช่วยฉันด้วย
โอ้ ตกใจหมดเลย
ช่วยฉันด้วย
คุณครูเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันปีนกลับขึ้นไปไม่ได้อะ
เดี๋ยวก่อนแล้วไปทำอะไรอยู่บนนั้นน่ะ
ฉันกำลังขึ้นมากวาดหยักไย่ข้างบน
ฮะกวาดอยากย่ายงั้นเอาอย่างนี้คุณครูขาเดี๋ยวพวกเราจะไปแจ้งคุณตำรวจมาช่วยคุณครูนะคะ
มาเร็วพี่ฝน
ทำไมคุณครูเขาขึ้นไปกวาดอยากย่ายบนเพดานแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เดี๋ยวก่อนเราจะต้องไปหาคนมาช่วยเขาแล้ว
อันนี้เป็นเขาวงกตนะเนี่ย
เขาวงกตจริงหรือเปล่า
แล้วตุ่มๆนี่อะไรอ่ะ
ตุมตุมเอาแล้ววิ่งตามไปทำไมอ่ะ
ก็อยากรู้นี่นะ
โอ้แสดงว่าตุ่มตุ่มอันนี้จะต้องเป็นทางที่เอาไว้สำหรับบอกว่าเราให้ออกไปจากที่นี่แน่นอน
สรุปแล้วคือเครื่องหมายนำทาง
ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กนายได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหรือได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยนะ
แล้วนายได้กลิ่นอะไรข้างบนนั้นไหมอ่ะ
ข้างบนเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
ลองกระโดดขึ้นไปดูดิ
นายได้กลิ่นอะไรยังอ่ะ
ฉันได้กลิ่นแปลกๆนะ
<laughs> กลิ่นอะไรปุ๊กปิ๊ก
สกีบิดี้อ่ะ
ฮะจริงด้วย Skibidi Skibidi boom boom
พี่ฝนคุณครูกลายเป็นสกีบิดี้ไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนคุณครูของเรากลายเป็น Skibidi Boom Boom เหรอ
นี่ตามมาหลอกมาหลอนถึงใน Roblox เลยเหรอ
โอ้แย่แล้วเราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่
มาเร็ว
Skibidi Skibidi boom boom
ตามพี่เอกมาทางนี้เร็วเข้า
เดี๋ยวพี่ฝนกำลังตามไปฮึบมาแล้ว
เหมือนจะเป็นทางลาด
ทางลาดเหรอ
ใช่แล้วโอ้โห
วู้ฮู้โอ้โหเส้นทางยาวไกลมาก
ระวังด้วย
ฮึบจึบโอ้โหดีนะมีกำแพงเอาไว้พอดี
อันนี้
อันนี้คือ
โจทย์ข้อสอบคณิตศาสตร์
โอ้อันนี้รู้เพิ่งสอบไปเมื่อวาน
2 บวก 2
4
อ้าว 4
เก่งเดี๋ยวนี้ทำกันบ้านเยอะไง
3 คูณ 3
3 คูณ 3นี่3 1 3 3 2 6 3 3 9
เออเฮ้อ
ทำไมไม่ท่องสูตรคูณก่อนนะ
เดินไปเหยียบ3 3 3 3
มาเร็วเข้าพี่ฝนรู้คำตอบ
อ้าวกระโดดเลย
9 9เร็ว
อันนี้10ลบด้วย9
นับถอยหลัง
ก็1ไง
ฮะโหเก่งชะมัดเลยนะพวกเรา
มาเร็วๆเข้าพี่ฝน
ตรงนั้นมีประตูทางออก
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ไม่เห็นจะออกไปไหนเลย
ก็นี่ไงออกไปข้างนอกโรงเรียนได้แล้ว
นั่นอะไรกันนะ
ต้องไปดู
โอ้โห
โอ้โห ท้องฟ้าว่างว่างว่างเปล่า
ตึกเบิ่มเทิมเลย
อย่างนี้พวกเราจะต้องขยายร่าง
กระโดดดีๆนะทุกคน
ให้ฉันกระโดดงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ต้องกระโดดอยู่แล้ว
พี่ฝนครับเส้นทางตรงนี้มันยาวไกลมากเลยนะครับระวังให้ดีเดี๋ยวจะตกลงไปจอร์จเป็นห่วง
ระวังชนกันด้วยพี่ฝน
ระวังชนกันเองงั้นเหรอ
ถูกต้อง
ฮึบโอ้โห อย่างสูง
เหมือนจะเห็นทางออกแล้วนะ
นี่ไงพี่ฝนกระโดดข้ามมาได้เลย
เพราะกระโดดข้ามได้ด้วยจริง
ฮึบฉึบนี่เส้นทางยาวไกลแต่แบบว่าพวกเราเก่งอะนะเราไปได้อยู่แล้ว
ๆมาแล้ว เฮ้ยพี่ฝนมาเร็วเร็ว
ฮึบฉึบฮึบ อย่างสูงตึกโอ้โหใจหายหมดเลยนึกว่าจะตกแล้วซะอีก
มาเร็วๆเข้า
นี่ไงกำลังไป
มาดูนี่ดิ
ดูอะไรหรอ
<laughs>
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวก่อนเอาอย่าบอกนะว่าอันนี้เราผ่านแล้วเหรอ
ใช่แล้วเหมือนจะจบแล้วล่ะนะทุกคนนะ
โอ้โหเรานี่เก่งกันชะมัดเลยอะ
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้เรื่องหนีออกจากที่ไหนนะขอให้บอกหนีผ่านได้ตลอด
<laughs>
แต่เดี๋ยวก่อนทำไมพี่ฝนตัวใหญ่จังละคนนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงตัวใหญ่ได้ขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เหมือนกับว่าจะมีรางวัลอะไรบางอย่างด้วยนะ
เหมือนจะเป็นแท่นเหยียบที่เป็นสีอ่ะพี่ฝน
ฮะ งั้นพี่ฝนเลือกสีแดงก็แล้วกัน
พี่เอกเอาสีเขียวเหมือนเดิมก็ได้
ฮึบนี่ไงได้มาแล้ว
เป็นไงบ้างอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งใช้เดี๋ยวตรงนี้มีอันนี้ที่กระโดดวู้
โอ้
โหอย่างสูงเลยอ่ะ
super jump เหรอ
อ๋อใช่แล้วอันนี้ไงสีแดง
โอ้
โอ้อย่างสูงเลย โอ้สายลุงนี่นา
เหมือนจะกระโดดไปไหนก็ไม่รู้เลย
โอ้อันนี้เป็นสายลุงนะทุกคน
<laughs> เท่จังเลยอ่ะ
อ๋อใช่แล้วอย่างเท่เลยในที่สุดเราก็สามารถผ่านด่านแล้วก็ชนะจนได้
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย